ความแม่นยำสูงอย่าง USS Florida เอส เอส จี เอ็น เจ็ดสองแปด มีอาวุธอะไรบ้าง มีเทคโนโลยี และมีแสนยานุภาพอย่างไร ที่สหรัฐเลือกส่งลงในพื้นที่ครั้งนี้ USS Florida เรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ ติดขีปนาวุธร่อน ชั้นโอไฮโอ เป็นเรือดำน้ำลำที่ หก ของกองทัพเรือสหรัฐ ได้รับการตั้งชื่อตามรัฐฟลอริดาของสหรัฐอเมริกา ชื่อตัวถังคือ เอส เอส จี เอ็น เจ็ดสองแปด ย่อมาจาก Subsurface Guided Nuclear หรือเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ ที่บรรทุกและยิงขีปนาวุธนำวิถีได้ สร้างโดย General Dynamics Electric Boat รัฐคอนเนตทิคัต สหรัฐอเมริกา ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดหก ด้วยงบประมาณ สองพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐในยุคนั้น หากคิดตามอัตราเงินเฟ้อในปัจจุบัน จะเท่ากับ สามพันสี่ร้อย ล้านบาท หรือประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านบาท เข้าประจำการในกองทัพเรือสหรัฐในปี หนึ่งเก้าแปดสาม ขนาด หนึ่งหมื่นเก้าพัน ตัน ยาว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เมตร กว้าง สิบสาม เมตร ใช้เตาปฏิกรณ์ เอส แปด จี พี ดับเบิลยู อาร์ สร้างพลังงานความร้อนให้เกิดน้ำร้อนแรงดันสูง ส่งเข้าสู่เครื่องยนต์เทอร์ไบน์สองตัว ตัวละ หกหมื่น ชาร์ปฮอร์สพาวเวอร์ ความเร็วสูงสุด ยี่สิบห้า นอต หรือ สี่สิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง อาวุธยุทโธปกรณ์ ติดขีปนาวุธหัวรบนิวเคลียร์แบบยิงไกลข้ามทวีป เอส เอส บี เอ็น Subsurface Ballistic Nuclear ขีปนาวุธนำวิถี เอส เอส จี เอ็น Subsurface Guided Nuclear ขีปนาวุธแบบไทเดนจำนวน ยี่สิบ ลูก ซึ่งเรือดำน้ำแบบเดียวกันที่ติดตั้งระบบนี้ได้แก่ USS Ohio USS Michigan USS Florida และ USS Georgia ใช้ขีปนาวุธโทมาฮอคขีปนาวุธนำวิถีที่มีระยะยิงไกลมากกว่า หนึ่งพันหกร้อย กิโลเมตร นั่นคือ บี จี เอ็ม หนึ่งศูนย์เก้า ที่มีมากถึง หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ลูก ตอร์ปิโด แปดสิบสี่ ลูก ลูกเรือทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นาย ระยะปฏิบัติการ หนึ่ง เดือน แบ่งเป็นนายเรือ Officer จำนวน สิบห้า นาย และลูกเรืออีก หนึ่งร้อยสี่สิบ นาย สามารถดำน้ำได้ลึกสุด สองร้อยสี่สิบ เมตร พร้อมท่อยิงตอร์ปิโดขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้ว จำนวนมากถึง สี่ ท่อ สำหรับเทคโนโลยีสงครามใต้ทะเลของเรือ ติดตั้งชุดเซ็นเซอร์ที่สามารถตรวจจับภัยคุกคามแบบอิเล็กทรอนิกส์ และยังมีอุปกรณ์ไฮโดรอะคูสติก หรือ Passive Sonar System เอ เอ็น บี ดับเบิลยู หก แบบทรงกลมที่หน้าเรือที่มีความสูงถึง สี่จุดหก เมตร พร้อมเสาอากาศไฮโดรโฟนมากถึง หนึ่งพัน เครื่อง นอกจากนี้ยังมีอุปกรณ์สื่อสารทางอิเล็กทรอนิกส์จำนวนมาก เทคโนโลยีโซนาร์ทั้งแบบ Passive และ Active On Board รวมถึงมีระบบอัตโนมัติในการประมวลผลข้อมูล ระบบ เอ เอ็น บี ดับเบิลยู หก จะถูกแทนที่ด้วยเครื่องรุ่นใหม่ล่าสุด นั่นคือ เอ เอ็น บี ดับเบิลยู สิบ เรือสามารถสร้างแผนที่อุทกศาสตร์และแลกเปลี่ยนข้อมูลกับเรือลำอื่นในกองเรือได้อีกด้วย การมาของเรือดำน้ำชั้นโอไฮโอแบบเปิดเผยต่อสื่อมวลชนนับเป็นเหตุการณ์ที่หาได้ยากเพราะปกติการเดินทางของเรือดำน้ำนั้นจะถูกปกปิดเป็นความลับปัจจุบันสหรัฐอเมริกามีเรือดำน้ำทั้งหมด หกสิบแปด ลำแบ่งเป็นเรือดำน้ำโจมตีจำนวน ห้าสิบสาม ลำเรือดำน้ำติดขีปนาวุธระยะไกลจำนวน สิบห้า ลำและมีแผนการจะสร้างเพิ่มอีกในอนาคต